ท่านประธาน รัฐสภาและสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ กับผมพลตำรวจโทกิตติรัตน์ พันเพชร ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ขออนุญาตกราบเรียนในประเด็นต่างๆครับดังนี้ครับ ก่อนอื่นต้องเรียนว่าตามที่ ท่านสมาชิก ผู้ทรงเกียรติได้หยิบยก ประเด็นและข้อสังเกตต่างๆต้องเรียนว่าเป็นประโยชน์ครับ แต่ในเนื้อหารายละเอียดที่บัญญัติไว้ในมาตรา 12 นะครับมีความชัดเจน ในเรื่องของเจตนารมณ์ เพื่อประโยชน์ต่อประชาชนเป็นหลักครับ เนื่องจากว่า บัญญัติไว้ในเรื่องของประโยชน์ในการบริการประชาชน การอำนวยความยุติธรรม การป้องกันปราบปราม การกระทำผิดต่างๆในพื้นที่นะครับ ในประเด็นที่ท่านสมาชิกได้ อภิปรายไว้นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง การสั่งให้ข้าราชการตำรวจไปปฏิบัติหน้าที่ ในที่อื่นนะครับ ผมเรียนว่า เรื่องการสั่งให้ข้าราชการตำรวจในพื้นที่ไปปฏิบัติหน้าที่นั้น เป็นกรณีที่เกี่ยวกับ งานเฉพาะกิจเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับและ ถูกบัญญัติไว้ใน มาตรา 84 ไว้แล้วนะครับว่า ห้ามมิให้สั่งข้าราชการตำรวจ ที่สังกัดสถานีตำรวจ ตามมาตรา 13 ไปปฏิบัติหน้าที่ในส่วนราชการอื่นที่ไม่ใช่สถานีตำรวจ เว้นแต่ในคำสั่งนั้นจะสั่งให้ข้าราชการตำรวจอื่น มาปฏิบัติหน้าที่นั้นแทน อันนี้มีความชัดเจนครับว่า ผู้บังคับบัญชาถ้าจะสั่ง ให้ข้าราชการตำรวจไปปฏิบัติหน้าที่อื่น จะต้อง มีตัวแทน เพื่อไม่ให้เกิดความขาดแคลนและกระทบ ต่อภารกิจงานตามปกติของเขานะครับ ในประเด็นที่สมาชิกท่านได้อภิปรายเพื่อจะเพิ่มมาตราขึ้นมา เกี่ยวกับ ระดับกองบัญชาการและกองบังคับการ มีหน้าที่สนับสนุน แต่ไม่มีหน้าที่ในการบังคับบัญชา ผมกราบเรียนด้วยความเคารพว่า ระบบราชการ หากไม่มีการบังคับบัญชา ทั้งตัวข้าราชการตำรวจเองระบบงานเอง ก็คงไม่บรรลุเป้าหมายในเรื่องของการบริการประชาชน การอำนวยความยุติธรรม นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นในคดีสำคัญที่เกิดขึ้น ซึ่งเชื่อว่าสมาชิกหลายท่านก็คงทราบดี ทั้งคนไทยและต่างประเทศนะครับ ในบางคดีมีความสลับซับซ้อน มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จำเป็นต้องตั้งคณะ พนักงานสืบสวนและสอบสวนขึ้นมาเป็นการเฉพาะ ที่จะระดม บุคลากรที่มีความสามารถในด้านการสืบสวนและสอบสวน เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ในการติดตามจับกุมผู้กระทำผิดให้ได้ สิ่งนี้คือเป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่าจำเป็นครับ ที่จะต้องมีการสั่งให้การตำรวจมาปฏิบัติงานเฉพาะกิจบางเรื่องนะครับแต่ ต่อไปในอนาคตนั้น หากสั่งเช่นนี้ก็ต้องหาข้าราชการตำรวจไปปฏิบัติหน้าที่ทดแทน ตามมาตรา 84 ครับ สำหรับในประเด็นที่ท่านสมาชิก พูดถึงเรื่องการประเมินผลเรื่องแผน และเรื่อง หัวหน้าสถานีตำรวจครับ ก็เพื่อไม่ให้เกิดการซ้ำซ้อนนะครับในเรื่องการประเมินย่อมต้องทำอยู่แล้วครับ แผนโครงการที่ ตั้งขึ้นมา ย่อมต้องมีการประเมิน โดยเฉพาะการประเมินข้าราชการตำรวจในระดับหัวหน้าสถานีนั้น ก็ถูกบรรจุไว้ในมาตรา 74 ซึ่งจะต้องพิจารณาในวันข้างหน้าต่อไป นะครับ และการประเมินดังกล่าว ต้องประเมินถึงระดับความพึงพอใจของประชาชนด้วยครับ นะครับ ส่วนการทำแผน และปฏิบัติการร่วมกับท้องถิ่น ผมกราบเรียนว่า เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นเช่นกันนะครับซึ่งเมื่อวาน ท่านสมาชิกในรัฐสภาแห่งนี้ก็ได้มีการพิจารณาในมาตรา 7 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในมาตรา 7 บัญญัติไว้อย่างชัดเจนว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ต้อง ร่วมมือกับท้องถิ่นนะครับ ซึ่งบังคับกับสำนักงานแห่งชาติและให้ ท้องถิ่นมีส่วนร่วม ในการพิจารณาเรื่อง แผนงบประมาณต่างๆนะครับ ได้มีการหยิบยก นำเรียนไปแล้วว่าการบูรณาการในระดับท้องถิ่น ก่อนที่จะได้รับงบประมาณหรือเงินอุดหนุน ก็ย่อมต้องมีการหารือร่วมกัน ทั้งระดับจังหวัด และท้องถิ่นไล่ลำดับลงมานะครับ เงินอุดหนุนที่ได้รับก็ไม่ใช่ว่าจะได้รับทุกโครงการ โครงการใดที่ท้องถิ่นเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อประชาชนจริง เกิดประโยชน์ และบูรณาการร่วมกันทำได้ เมื่อเจ้าภาพหลักคือตำรวจขาดแคลนงบประมาณท้องถิ่นก็ยินดีสนับสนุนและร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ ให้บรรลุต่อการบริการประชาชนและความสงบเรียบร้อยในพื้นที่นั้นๆครับ สำหรับประเด็นในเรื่องของวรรคหนึ่งส่วนภูมิภาคครับผมขออนุญาตกราบเรียนสั้นๆว่า หาก ไม่ตัดคำว่าในภูมิภาคนะครับในอนุหนึ่งเนี่ยจะบอกถึงตำรวจนครบาล ระบุด้วยว่า ส่วนราชการใดที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องในการบริการประชาชนอำนวยความสะดวก อำนวยความยุติธรรมดูแลเรื่องความสงบเรียบร้อย ระบุถึงตำรวจนครบาล แต่ถ้าในวรรคหนึ่ง ไประบุแค่ส่วนภูมิภาคก็จะย้อนแย้งกันระหว่างวรรคหนึ่งกับอนุหนึ่งนะครับ อันนี้ต้องขอกราบเรียนไว้นะครับ ในการทำงานร่วมกับท้องถิ่น เป็นในลักษณะ partner ไม่ใช่การบังคับบัญชา นะครับ ผู้ให้เงินย่อมมีความสำคัญ ต่อสำนักงานแห่งชาตินะครับ การบังคับบัญชาก็มีความสำคัญ แม้กระทั่งภาคเอกชนเองในแต่ละแผนก ที่มีผู้จัดการก็มีสายบังคับบัญชา หากข้าราชการตำรวจ ผู้บัญชาระดับ ผู้บัญชาการผู้บังคับการ ได้แต่สนับสนุนแต่ไม่บังคับบัญชา ผมก็ยังนึกภาพไม่ออกว่า งานจะสำเร็จผล ได้ดีขนาดไหนนะครับ ก็อยากกลับเรียนว่าเจตนารมณ์ ของบทบัญญัติมาตรานี้เนี่ย เกิดขึ้นเพื่อเน้นย้ำ ให้ผู้บังคับบัญชาระดับผู้บัญชาการ ผู้บังคับการ มีหน้าที่ นอกจากบังคับบัญชาแล้วนะครับต้องสนับสนุนดูแลกำกับ ข้าราชการตำรวจที่เป็นผู้ใต้บัญชา มากขึ้น นะครับ ก็อยากกราบเรียนไว้เพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ